หืมเปิดตัวน่ารักมาก โห โห น่ารักมากเลย ว้าว ตุ๊กตาหมีตัวนั้นน่ารักจังเลย โอเคนะทุกคนนะ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันแล้วนะครับ วันนี้ผม PBI Channel นะทุกคนนะ วันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคยนะแบบที่มีชื่อว่า อ่า Teddy นะ ก็เป็นชื่อของตุ๊กตาหมีที่คนอังกฤษเขาชอบตั้งกันนะ โอเค ก็ อย่าได้ละฮะ ผมไม่รู้แน่ใจ ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นแนวแบบไหนนะ โอเค เรากด play ก่อนเลย Find key to apps อืม เอ่อ เอ่อ what the อ๋อโอเค น่าจะเป็นแนวแบบพิกกี้อะมั้ง น่าจะใช่ โอเค นี่ green key น่าสงสารเด็กคนนี้มากเลยนะเนี่ย อันนี้กุญแจน้ำเงิน อ่ะฮะ กุญแจเขียว อ่าเดี๋ยวนั้นไง โอ้โหโอ้โหคุณหมี คุณพี่หมี โอ้ my god เร็ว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 กุญแจสีดำ โอเค กุญแจสีดำอยู่ไหน โอ้ my god เน็ต โอ้ my god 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 Help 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 run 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 ball run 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 นะ run ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้นี่ไงประตูดำดำนี่นี่นี่เจอแล้วหนึ่งโอ้ต้องรีบวิ่งเลยเลยอ้า no อ้า no เพื่อนนะเพื่อนเราจะคิดถึงนายไม่นะไม่นะไม่ไม่ไม่เพื่อนตายกันไปไม่ได้อย่างนี้นะไม่เอานะไม่เห็นไม่เห็นจงไม่เห็นแน่นอนฮะไม่นะเพื่อนเราจะคิดถึงนายตลอดไปกูตกใจหมดอีเวนอันนี้ให้ยิงอะไรอ่ะเฮ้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 เออเออโอ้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 กูรู้ละอะไรมันคืออะไรใช่ป่ะใช่อย่างที่ผมคิดไหมมันใช่อย่างที่ผมคิดใช่ไหมเฮ้ยพี่หมีสวัสดีฮะไม่มันว้าว no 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 อย่า อย่า ขอร้อง ขอร้องเราจะเป็นเด็กดีหนูจะเป็นเด็กดีครับอย่าครับ อย่าครับขอร้องนะขอร้องล่ะ ขอให้มีโอกาสอีกทีหนึ่งได้ไหมอ่ะ ผมจะเป็นเด็กดีโอ้ไกลชิดมากไกลชิดมาก เพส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  พี่หมีครับใจเย็นหน่อยครับ นะผมขอร้องล่ะ วิ่งต้อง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 วิ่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 ง เออรอดแล้วรอดแล้ว yes โอเค สามนาทีที่ผ่านมาแทบไม่ได้ทำอะไรเลย มันก็เสียงเท้า ไม่ใช่อันนี้ แสดงว่าเป็นตรงนู้นโอ้เสียงเท้ายังไม่ใช่เรื่องเรื่องดี เสียงเท้าอยู่ใกล้ๆจังนะ สุดยอด ไม่ทำอะไรละอ่ะวิดพื้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกออกกำลังกายไปเรื่อยๆเพื่อนเดี๋ยว เดี๋ยวก็จะแข็งแรงแล้วก็ไปต่อยหมีได้อย่างชิวๆ จึบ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 โอเคพี่หมีไปแล้วใช่ไหม เอออยากรู้จริงๆถ้าอยู่ในนี้นานจะเป็นยังไงอะ โอ้ my god นี่ก็ได้เหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ Chapter หนึ่ง
แม่ต้องไปแล้วนะ ตอนนี้ขอให้สนุกนะ หนูน้อย ได้โปรดอย่าทิ้งผมไปเลย เดี๋ยวแม่จะกลับมาเร็วๆนี้นะ ไปเล่นกับเอ่อเจ้าหมีเท็ดดี้อะไรก็ได้นะ
ตกใจหมดเวร
แม่จ๋า
วิ อันนี้ไม่กี่นาทีเองเหรอ ไม่กี่วินาทีโอ้มาแล้วเหรอ เฮ้ย เร็วเกินไป โห มาเร็วมาก โอ้ my god อืม ข้างนอกก็มีสินะ อันนี้ที่ daycare ที่สถานที่เลี้ยงเด็กอะใช่ป่ะ อันนี้ต้องใช้อ่า โห เสียงเปิดประตู ใช้กุญแจนี่ พี่หมีมาแล้ว โอเค พี่หมีมา เฮ้ย อะไรเนี่ย ปัจเจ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  I have to run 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 โอ้เดอะเฮ้ย ออกมาได้แบบไม่มีอะไรเลย เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า วิ่งเร็วเกินไปนะบางทีอะฮะ ฮ่าฮ่ารอดมาไม่ได้ดิ ฮ่าฮ่า พี่หมีมาแล้วรีบวิ่งเร็ว อู้จ้ะ อันนี้อะไรพั่วใช่ปะใช่คือพั่วพั่วของเล่น เอามาทำแมวอะไรฮะ เฮ้ย เจอลูกศร มาสับก่อน อยู่นี่เอง โอเค มาดิ พี่หมี พี่หมีได้ข่าวว่าไล่ไล่ฆ่าคนไปทั่ว มาให้เห็นหน้าหน่อยสิ แม่มา ไม่เป็นไรเลยเหรอ เฮ้ย นี่คือปาไปหลายรอบแล้วแล้วเว้ย ฮ่าฮ่าไม่โดนดิ วิ่งไวจังฟะ ไอ้เริ่มท้อแล้วเนี่ยมันไวเกินไปเฮ้ย เฮ้ยบอยมันไวเกินไปหรือเปล่าฮะ พี่หมีมันไม่ควรเดินไวขนาดนี้สิ เฮ้ยวิ่งไวเกินไป โหใครเนี่ย นั่นคือลูกดอกปลาไม่โดนเลยนะประเด็นอะ Have to run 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 ไม่นะ เฮ้ยมาทำไมตรงนี้เฮ้ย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  no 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 ครับแดงอิดไม่ผ่านแน่นอนเลยอะ เฮ้ยเนาะ รอดใช่ไหม หืม เหลืออีกสิบวิจะทันไหมเนี่ย ไม่น่าทัน ไม่เป็นไรหรอกมันโง่ มันมาไม่ได้เห็นไหม เห็นไหมมันโง่ เออ เห็นไหมเนี่ยไปทางอื่นแล้ว เห็นไหมเนี่ยมันโง่มันไม่เก่งอะไรหรอกเดี๋ยวไม่ทัน game over เออ <sighs> ยากเกินไปฮะ ยากเกินไปฮะโอเคจบคลิปไปเพียงแค่นี้เลยกว่าแล้วกันนะเพราะมัน อ่ามันยากเกินไปฮะ มันยากมากๆเลยนะโอเคนะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้กันเลยกันนะทุกคนนะคะก็ขอกล่าว กราตรีสวัสดิ์กันเลยนะทุกคนนะ ในคลิปนี้ก็ขอ เอ่อไม่ได้อัดคลิปนานก็มือหน่อยโอเคนะหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อะไรด้วยกันนะเออไม่ทำแน่นอนฮะ ผมไม่ทำต่อแน่นอนเพราะ ยากมาก หนึ่งเลยคือยากมากสอง สองเลยนะ เวลาหมดไวเกินไป ใช่ฮะ โอเค มีแค่นั้นจริงๆแหละก็เออแบบมีสองข้อนั้น และส่วนอีกเกมนั้นก็ยากแล้วก็ jump scare โคตรดัง โอเค bye ทุกคนนะ เกมเอ่อจากคลิปที่แล้ว เออ ที่บอกว่า jump scare อย่างดัง เออ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กันนะครับ และจะพูดอีกครั้งนึงแล้วเลยครับ โอเค บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย